แต่ที่น่าตกใจที่สุดนะครับก็คือคำตัดสินของศาลเนี่ยให้แม่ชะม้อยต้องโทษจำคุกรวมกันถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้า ปีครับ ก็ถูก
This document is my story, sir.
บันทึกไว้ในกินเนสบุ๊คครับที่ไม่มีใครเคยทำลายได้จนถึงทุกวันนี้ครับเล่าอดีตหนึ่งนาทีเรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับมีคนไทยเนี่ยเคยถูกตัดสินจำคุกยาวนานที่สุดในโลกครับเธอคือชม้อยทิพโสหรือที่รู้จักกันในชื่อแม่ชม้อยอดีตพนักงานปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยเจ้าแม่แชร์ลูกโซ่ระดับประเทศเธอเนี่ยสร้างธุรกิจที่อ้างว่าลงทุนซื้อรถขนน้ำมันโดยให้ผลตอบแทนเนี่ยถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจนมีผู้หลงเชื่อมากมายเล่ากันปากต่อปากแล้วก็นำเงินมาลงทุนเนี่ยมากถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบห้า คนเลยครับแต่ความจริงนะครับคือไม่มีทั้งรถไม่มีทั้งน้ำมันเงินใหม่เนี่ยก็เอามาจ่ายลูกค้าเก่าเป็นกลลวงลูกโซ่นั่นเองครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยมากกว่า สี่พัน ล้านบาทแต่ที่น่าตกใจที่สุดนะครับก็คือคำตัดสินของศาลเนี่ยให้แม่ชะม้อยต้องโทษจำคุกรวมกันถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้า ปีครับ อย่างไรก็ตามนะครับตามประมวลกฎหมายอาญาของไทยมาตรา เก้าสิบเอ็ด เนี่ยระบุไว้ว่าโทษจำคุกที่สามารถลงโทษได้เนี่ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ ปีครับแม่ชะม้อยเลยถูกจำคุกเพียง เจ็ด ปีกับ สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบสอง วันเท่านั้นครับและได้รับอภัยโทษ สอง ครั้งจนได้รับการปล่อยตัวในที่สุดครับแต่สถิติโทษจำคุกที่ยาวนานที่สุดในโลกเนี่ยก็ถูก
This document is my story, sir.
บันทึกไว้ในกินเนสบุ๊คครับที่ไม่มีใครเคยทำลายได้จนถึงทุกวันนี้ครับ